สวัสดีจ้า อีสานตามฝันยายดาวด้วยจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปหยังวะติ เฮ็ดคลิปสิปอกมะกรูดจ้า สิปอกมะกรูด เอาแต่ผิวมันตากแดด เอาไว้ถ้าตำเครื่องแกงจ้า อันมะกรูดนี่เพิ่นเก็บมาฝากตั้งแต่ อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะจ้ะเพื่อนๆเพิ่นเก็บมาฝาก แล้วก็ มะม่วงหาวมะนาวโห่ยายดาวว่าสิดอง ไปหาเบิ่งวิธีดองก่อนจ้ะว่า เพราะว่ายายดาวบ่เคยดองเนาะจ้ะ มาเบิ่งวิธีหั่นกันเลยบัดนี้ เอาไปตำพริกแกงให้หอมขนาดนี้พี่น้องยายดาวจะไปตากแดดไว้ เพราะว่าช่วงนี้แดดดีซะเหลือเกิน แดดจนคนสิเปื่อยเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เชื้อโรคก็สิตายคนก็สิตายเชื้อโรคแล้วเป็นแนวนี้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปยายดาวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะ และการขอบคุณหลายๆจ้า เพื่อนๆน้องใหม่ ที่เข้ามาติดตามมาให้กำลังใจยายดาวเนาะจ้ะ อัน คลิปแกงหน่อไม้ของยายดาว ถือว่า ยายดาวถือว่าการตอบรับดีมากขอบคุณหลายๆเด้อจ้ายายดาวก็พยายามเข้าไป ติดตามกลับคืนให้พี่น้องทุกคนอยู่เด้อจ้า อาจจะช้าแน่อาจจะบ่เร็วแน่แต่ว่า ก็ไปแน่นอนจ้ะไปชัวร์เลยจ้ะ ยายดาวถ้ายายดาวมีเวลายายดาวก็สิไปตามเบิ่งเพื่อนๆ ที่เห็นยายดาวไปน่ะก็ คือมีเวลาจ้ะถ้าช่วงไหนบ่มีเวลาอาจจะเป็นแบบว่า เงียบๆแน่จั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าคืองานเนาะงานหลาย งานหลักของยายดาวมันหลายจ้ะงานเฮ็ดคลิป มันก็เลยบ่ค่อยมีเวลา ก็ขอบคุณค่ะยอดติดตามตอนนี้ก็ 1,300 กว่าแล้วจ้ะ ยอดวิวก็ บ่ปานใด แต่ว่าคลิปหน่อไม้ยอดวิวก็โอเคอยู่ ได้บ่ฮอด100แต่ส่ำนี้ก็ถือว่าดีเติบจ้ะ เนาะ ไปเบิ่งคลิปแล้วมันก็มีกำลังใจแหมดีกว่ายอดวิวแบบ10 20จั่งซี้ มันเห็นแล้วมันใจฝ่อนะแต่ว่าก็ บ่ท้อบ่ถอยก็สู้คือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาตามยายดาวก็ไปตามให้เด้อจ้าบ่ปะบ่ถิ้มจ้ะ เพียงแต่ว่า ยายดาวต้องปล่อยไว้จักมื้อหนึ่งหรือสองมื้อจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อเข้าใจเด้อ ตามช้าแหน่ก็อย่าว่ากันจ้าไปตามให้คือเก่า มาเด้อจ้ะ ยายดาวสิเอาไปตากแดดเนาะพี่น้อง มันเก็บ คันเอาไว้สดๆมันก็สิเอาไว้ได้อยู่ล่ะแต่ว่ามันหั้งไว้โดนบ่ได้มันบ่คือเราไปตากแห้งไว้เนาะ แดดดีคักพี่น้องเอ้ยอยู่หน้าห้อง มันยังอ่อนๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มันเลยบ่ทันได้มีน้ำปานใด คันมันมีน้ำเราก็สิบีบใส่ต้มใส่แกงแซ่บเดะ เพราะว่าน้ำมะกรูดนี่มันหอมเด้พี่น้อง ตัดคาวได้ดีขนาด จ้ะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ คาแต่หั่นก็บ่ได้แนมเบิ่งคลิป <laughs> ว่าสิตำปลาแดกบอง อันเป็นใบก็มีเด้พี่น้องเพิ่นเอามาให้อะ ยายดาวห่อใบตองแช่ตู้เย็นไว้ ก็ว่าสิเอาออกตากแดดคือกันเด้พี่น้อง เพราะว่าแช่ตู้เย็นไว้ไปโดนโดนใบมันก็สิแบบ เหี่ยวเฉา ตากแดดไว้มันก็สิอันนี้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง จ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ ได้แล้ว มาเบิ่งตอนยายดาวตากเนาะจ้ะเนาะ